BMW เตรียมเปิดตัว All New X1 และ iX1 โฉมใหม่ล่าสุดแล้วครับ วันนี้มีข้อมูลหลุดของ iX1 รถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของ BMW มาให้เพื่อนๆรับชมกัน คันนี้ผมรอมานานแล้วด้วย รอบนี้มาพร้อมกับการปรับโฉมครั้งใหญ่ เจนนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 5 ของ BMW X1 ด้วย แต่ยังไม่ใช่ภาพปกซะทีเดียวนะ เพราะว่าคันจริงมีการปรับกระจังหน้าใหม่ จะเป็นแบบคันนี้เลยครับ จุดเด่นมี 3 จุดใหญ่ๆ ก็คือไฟหน้าแบบใหม่ จัดเต็ม ปรับเลี้ยวตามคันที่สวนมาได้ด้วย กระจังหน้ากริลแบบใหม่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่มากๆ อันนี้จะเหมือนกับ BMW ซีรีส์ใหม่ๆแล้วครับ ในส่วนของด้านท้ายก็ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยด้วย รูปทรงไฟ LED ใหม่เรียกว่า L Form มันก็จะเป็นไฟ LED ที่เป็นรูปตัว L ยาวๆนั่นเอง ผมมองว่าดีไซน์ใหม่สวยจัดเลยครับ ทางด้านหน้าและก็ด้านท้าย เราไปชมภายในใหม่กันดีกว่าพวงมาลัยก็มีการออกแบบใหม่ด้วยครับ แต่ก็ยังคงความเป็น BMW ไม่มีแบบท้ายตัดมาเช่นเดิมครับ จอขนาดใหญ่สุดๆไปเลย 2 จอติดกัน ถ้าเป็นจอตรงคนขับก็จะขนาด 8 นิ้ว และถัดไปเป็นจอตรงกลางขนาด 10.7 นิ้วไปเลย เบาะนั่งแบบใหม่ อันนี้ดูแพงและก็ดูหรูหรามากกว่า BMW X1 เวอร์ชันไหนๆเลยครับ รวมถึงฝาประตูเป็นดีไซน์ใหม่ด้วย อย่างเก๋เลยทุกคน เครื่องเสียงก็ได้เป็น Harman Kardon อันนี้เป็นปกติของ BMW อยู่แล้ว เจ้าตัว iX นะจะมาพร้อมกับขุมพลังที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงอยู่ที่ 271 แรงม้า และยังไม่หมดนะครับ ยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Boost เพิ่มอีก 41 แรงม้า รวมกันกลายเป็น 312 แรงม้าไปเลย โอ้โห โหดดุๆไปเลยครับ แบตเตอรี่ก็ขนาด 64.7 กิโลวัตต์อาววิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางมากถึง 438 km ต่อการชาร์จ และมาตรฐานที่เป็น WLTP ด้วย มาตรฐานที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ พิเศษที่การชาร์จ กระแสสลับที่เป็น AC รองรับการชาร์จ 11 กิโลวัตต์จาก 0 ถึง 100% ภายใน 5 ชั่วโมง 45 นาที หรือว่าจะเป็น AC รองรับการชาร์จมากถึง 22 กิโลวัตต์ อันเนี้ย0ถึง 100 ภายใน 2 ชั่วโมง 50 นาทีเองครับ ชาร์จที่บ้าน 2 ชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้ว อันนี้เจ๋งมากๆเลย และกระแสตรง DC Fast Charge รองรับการชาร์จสูงสุด 130 กิโลวัตต์ จาก 10 ถึง 80% ภายใน 29 นาทีเองครับ อันนี้เขาเคลมว่า DC Fast Charge ของเขาเนี่ย 10 นาทีจะได้ระยะทางมากถึง 120 กิโลเมตรเลย เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เจ๋งๆ ผมชอบมากเลยแบบนี้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดที่หลุดมาของเจ้าตัว BMW iX1 คาดว่าจะมีการเปิดตัวเดือนมิถุนายนนี้แล้วครับ ถ้าเปิดเมื่อไหร่ยังไง และมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม ผมจะไม่รีบอัปเดตเพื่อนๆเลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ